ผู้ว่ากัน ประกาศมาแล้วใช่ไหมเจ้าแต่พมยังไม่ได้เข้ามาเนาะเพราะว่าเจ้าน้อง
มา แล้วหมดแล้วครับ เหลือพอพอใช่
ป้าปอพม
ปอพอมาแล้ว
เจ้า
ครับ
แต่เจ้าน้องป้าพมเปิ้นจะมีแผนที่จะเข้ามานี่แหละแต่ว่าเปิ้นเดี๋ยวเปิ้นจะรีบเข้ามานะเจ้าเนาะช่วยเหลือต่อไปเพราะว่าเปิ้นก็รับผิดชอบ คนชราคนพิการคนเนี่ยทุกช่วงวัยอยู่แล้วนะเจ้า เขาก็มีหน่วยงานต่างๆที่จะช่วยเหลือต่อไปก็ขอให้บ่ต้องกังวลเนาะ
แล้วนี่นอนกันไหนครับ
ต้องกังวลแล้วเนาะคุณยายมีคนช่วยเหลือหนักเลยนะเจ้าเนาะ โอเคนี่ก็ต้อง
แล้วก็ไอ้หมูพิสูจน์หลักฐานเอ้ยอย่างเอ้ยที่เขามาจัดการหมดแล้วเขา
เรียบร้อยแล้วเจ้า
เรื่องประกันด้วยครับ
เรื่องประกัน
จะให้ปภหรือว่าจะให้ท้องถิ่น
ครับ
นะถ้าโดยปกติแล้วมันต้องเริ่มจากท้องถิ่นก่อนเนาะถ้าสมมติว่าศักยภาพของท้องถิ่นไม่มีงบประมาณไม่มีเงินอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ต้องไปปภ
ครับ
เนาะต้องเป็นลักษณะนั้นของส่วนราชการ
ส่วนท้องถิ่นเราทำอะไรได้บ้างครับพี่เจ
ของเราก็คือ ช่วยเป็นเงินนะครับ
ครับ
เป็นเงินคือว่า หลังที่เสียหาย ทั้งหลังเนี่ยเราให้เต็มเลยคือตามระเบียบก็คือ49,500นะครับ
รถ
อืม
แล้วมันจะมีเครื่องนุ่งห่ม อีก 3,800 แล้วก็เครื่องครัว
อืม
นะครับ
เครื่องนอน
เครื่องนอนครับผม
อันนี้
สามรายการครับ
คือสิทธิ์
สิทธิ์ที่ได้คือนอกเหนือจากตัว
ที่บ้านนะได้รับ จาก
จะมีไอ้
49,500 ครับ
มูลนิธิ
เครื่องมือประกอบอาชีพที่ว่าค้าขายเกี่ยวกับไอ้
อ่าอ่า
ข้าวนะครับ